วันนี้ในทางการนะครับจะไม่ได้เป็นวันชาติ แต่ผมคิดว่าตลอดประสบการณ์ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราได้เห็นว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันยากจริงๆแล้วผมคิดว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่มันยากแบบนี้ มันทำให้เราระลึก อยู่ในหัวใจ ว่าประชาธิปไตยนั้นมันมีความหมาย สำหรับพวกเรามากขนาดไหน แล้วผมคิดว่านี่แหละคือความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นี่แหละคือ 91 ปีที่แม้ เราจะยังไม่ถึงฝั่งฝัน แต่อย่างน้อยที่สุด เราได้รู้ ว่าประชาธิปไตยนั้นมันมีความหมาย ต่อสิทธิต่อการพูดต่อการแสดงออกต่อตัวเราในฐานะที่เป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดมากขนาดไหน ก็หวังว่าวันที่ 24 มิถุนาหลังจากนี้ไป จะกลายเป็นวันชาติเป็นวันที่เรามาร่วมเฉลิมฉลองและเรา จะสัญญา ว่าเราจะไม่กลับถอยหลังไปสู่ยุคเผด็จการ ยุคที่ประชาชน ไม่เป็นผู้อำนาจสูงสุดอีกต่อไป
ประเภทที่หนึ่งคือเขาใช้วันชาติในวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองล้มระบบเดิมไปสู่ระบบใหม่
ครับ
ของเราไม่เข้าตรงนี้เพราะว่าเรายังคงมีพระมหากษัตริย์สืบมา
มีกษัตริย์
ประการที่สองเป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคม
ครับ
แล้วก็ได้เอกราช
ครับ
ก็ใช้วันที่ประกาศเอกราช
ครับ
ประเภทที่สามคือ
วันเกิดกษัตริย์ครับ
ใช้วันเกิดของประมุข
ครับ
เราก็ต้องกลับมาใช้อันนั้นเพราะว่าเรามานึกขึ้นได้ว่าวันที่ 24 มิถุนายนนั้นมันไม่เข้าเกณฑ์ในข้อ 1 ข้อ 2 ที่นานาประเทศใช้กัน
อ่ะก็แปลว่าคุณโรมเขาจะกลับมาใช้วันนี้
แล้วก็ช่างเขาเลือกเขาไม่ได้พูดผมไม่พูดเรื่องคุณโรม
แปลว่าเราก็ ยึดอยู่สามทั่วโลกเขายึดอยู่สามหลักนี้ใช่ไหมอาจารย์ ใครจะมองว่าเป็นหลักอะไรก็เรื่องของเขาใช่ไหมถ้าคนจะมาเปลี่ยน เพราะว่าเขาจะกลับมาเป็นวันที่24นะครับ
ก็ช่างเขาถ้าเขามี
ก็
ปัญญาเสนอแล้วก็รัฐบาลก็เห็นด้วย
อืม
แล้วก็ทำไปแล้วถ้าประชาชนคัดค้านก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนกลับอีกอ่ะ
อืม
โดยหลักต้องให้น้ำหนักกับทางนักประวัติศาสตร์เป็นผู้ให้เหตุผลด้วย
ให้น้ำหนักกับประชาชน
ประชาชน
เรื่องวันชาติเนี่ย ก็สืบเนื่องมาตั้งแต่ งานเสวนากันเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ยังพูดถึงกันอยู่
อืม
ล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณวิษณุเครืองามเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่มีคนเสนอเปลี่ยนแปลงวันชาติเป็น 24 มิถุนายน
อืม
บอกว่าการเปลี่ยนวันชาติต้องเป็นพื้นฐานมาจากประชาชน นักวิชาการนักประวัติศาสตร์ และจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วย นะฮะ
เดี๋ยวฮะ
วันชาติผมกำลังสงสัย
เดี๋ยวฮะอาจารย์วิษณุ
วันชาติ
มันเป็น24 มิถุนาเดิมอยู่แล้วแล้วมันถูกเปลี่ยนไง
ใช่ เดี๋ยวก่อน
ไม่
คืออย่างนี้คุณวิษณุเนี่ยพยายามจะอธิบายเพิ่มเติมให้อาจารย์วิโรจน์ ว่าตอนสมัยยุคคุณสฤษดิ์เนี่ย
อ่า
สมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ย ไม่ใช่คุณสฤษดิ์เนี่ยเอาพูดจริงๆนะไปเอาใจข้างบนโดยการมาเปลี่ยนเป็นวันที่5 ธันวาโดยพลการ
อืม
แต่ว่ามีการรับฟังความคิดเห็นหลายฝ่าย นะฮะและเปลี่ยนโดยเป็นมติคณะรัฐมนตรี
อือหือ
ครับ ก็
ก็คือบอกว่าถ้าอยากจะทำก็ให้ทำโดยใช้เป็นคณะ มติคณะรัฐมนตรีอย่างนี้เหรอ
ครับแล้วก็ไอ้คำว่าฟังความเห็นหลายฝ่ายเนี่ย
อืม
คือบ้านเราเนี่ยฮะไอ้คำว่าหลายฝ่ายเนี่ยนะฮะมันน่าเชื่อถือไหมเวลาพี่ฟังความเห็น
เดี๋ยวนะ แล้วมันเป็นหลายฝ่ายแบบยุคของสลิดอ่ะ
แบบคุณเลือกเอง <laughs>
แบบยุคสลิดอ่ะ
เออใช่
คุณคิดว่ามันจะหลายฝ่ายแล้วแกตัดสินใจยังไงเหรอ
แบบไหน คุณอยากโดนยิงไหมคุณรู้จักมาตราอะไรนะมาตรา17หรือเปล่า
ใช่ไหม เออ
ใช่ใช่ผมก็ไม่เข้าใจว่าหลายฝ่ายคืออะไรหลายฝ่ายคือหลายคนป่ะ
เออ
ก็ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว
เออ
อืม
ก็ฝ่ายไหนอ่ะ
ก็ผ่านมติครมใช่ไหม
ผมก็ฟังนะเวลาครม.เนี่ยผมก็ฟังมติอะไรนะผมก็ฟังฝ่ายมหาดไทยนะผมก็ฟังฝ่ายกลาโหมนะ ทั้งหมดมันก็เป็นครม.เดียวกันไหม
เออ นะครับนะนักข่าวถามว่าถ้าเกิดคุณโรมเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลเนี่ยคิดจะเปลี่ยนวันชาติ ต้องเป็นรัฐบาลก่อนใช่ไหมคุณวิษณุบอกว่าก็ช่างเขาเมื่อถามย้ำว่าต้องเป็นรัฐบาลก่อนให้ได้ใช่หรือไม่
อืม
คุณวิษณุก็บอกว่าครับ
อืม
นะครับ เมื่อถามว่าจะต้องทำประชามติเปลี่ยนวันชาติไหมนะครับคุณวิษณุบอกว่าไม่ต้องถึงขนาดทำประชามติแต่อาจจะต้องมีการเปิดรับฟังความคิดเห็น จากนั้นนะครับได้ความเห็นอย่างไรก็ใช้อำนาจครม.ในการเปลี่ยน
อืม แต่บางทีแกก็น่ารักนะแกก็ชี้ช่องนะ
<laughs> ก็เลยงงไง
แต่ว่าทำแบบนี้ไงให้ทำแบบนี้
ทำแบบนี้สิ
เออผมว่าหลังๆแกแบบ
แกอธิบายอย่างนี้
มีความเป็นนักวิชาการพอสมควรนะ
จะกลับมาเป็น
พยายามชี้คือผมคิดว่าแก
ปรมาจารย์ด้านกฎหมายแบบ
happy แล้วไงพูดตรง เท่าที่ผมทราบข้างในเนี่ยแกยื่นใบลาออกมาหลายรอบแล้ว แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าอยู่ให้หมดครบไอ้รัฐบาลนี้ก่อนจริงๆถ้ารอบนี้พลเอกประยุทธ์กลับมาแกก็จะไม่ละ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าแกแบบหลุดพ้นละ
อืม
ก็อาจจะมีแบบแซะเล็กแซะน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือแกพยายามจะอธิบายว่ามันมีกระบวนการของมันอยู่ก็ทำตามกระบวนการที่มันมี
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คือผมว่าสิ่งที่อาจารย์วิษณุพยายามอธิบายเรื่องวันชาติเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นนะที่เปลี่ยนเนี่ยมันมีธรรมเนียมในการเปลี่ยนใช่ไหมแล้วเขาก็ดูของต่างประเทศประกอบไปด้วยนี่แกอธิบายนะ หนึ่งใช้วันชาติในวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองล้มระบอบเดิมไปสู่ระบบใหม่
อืม
ซึ่งของเราไม่เข้าตรงนี้เพราะของเรามีกษัตริย์ศึกมา
อืม
คือแกมองว่าการเปลี่ยนแปลง24ตุลาเนี่ยไม่ใช่ระบบใหม่
24 มิถุนา
เอา24มิถุนาไม่ใช่ระบบใหม่เป็นระบบเดิมคือยังมีกษัตริย์เหมือนเดิม
ครับ ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องถกเถียงกัน
อืม
2เป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมและได้เอกราชก็ใช่อันนี้เราไม่ได้เข้าอันนี้ใช่ไหมและ3ใช้วันเกิดของประมุขซึ่งเรากลับมาใช้อันนี้
อืม
ในหลายประเทศเขาก็อาจจะใช้ตัวอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า
โทษนะ
คือ
ข้อหนึ่งไม่เข้าอ่ะ คือการเปลี่ยนในระดับ
สำหรับ
ระบอบ
ระบอบเนี่ย
ใช่ไหมสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
ใช่ เป็นมุกของเรามีกษัตริย์ศึกมานี่คือสิ่งที่วิษณุอธิบาย
มันเป็นระบอบ
อืม
ว่ายังไงเราก็มีกษัตริย์ศึกมา มันเปลี่ยนไปพอมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองปุ๊บจะไปถือวันนั้นเนี่ยไม่ได้เพราะเรามีกษัตริย์สืบมา
อืม
ก็เลยไปใช้วันเกิดของกษัตริย์
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้ก็แปลก ผมว่ามันก็ขัดกันคือหมายถึงว่า ก็ประเด็นคือว่าถ้าเป็นคือรัฐชาติมันเกิดเมื่อไหร่วันชาติเนี่ยมันเป็นวันของชาติไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วชาติเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงประชาชาติหรือหมายถึงองค์พระมหากษัตริย์
ก็ถ้าชาติ
อืม
ในหลักคืออย่างนี้ ถ้าตามทฤษฎีที่เขาถกเถียงกันเนี่ย
อืม
คำว่ารัฐสมัยใหม่เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5
ครับ
4 และ4
อืม
ใช่
ปลายๆก็เริ่มมีละแล้วก็มาถึง5เขาเรียกว่าสร้างรัฐสมัยใหม่
ฮะ
เป็นรัฐชาติป่ะ
ไม่ใช่เป็นรัฐสมัยใหม่เฉยๆเป็น
ยังไม่ใช่รัฐชาติ
modern state เฉยๆมันมี2คำกับมี nation state แต่ว่ารัชกาลที่7เนี่ยพยายามที่จะใส่คำอธิบายเรื่อง
อืม มันมี nation state อีกคำนึง อ่า
nation เข้าไปในรัฐสมัยใหม่ของไทย
อืม
ก็คือ I am the state นั่นแหละ
โอเค อันนี้คือก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง
แล้ว ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองและหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็พยายามที่จะมาสร้างสิ่งที่เรียกว่าชาติที่มันเป็นของประชาชนเพราะระบอบมันเปลี่ยน
โอเค อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่อยู่ที่การอยู่ที่อำนาจมันส่วนรวมอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ
แต่มันกลับมาอยู่ที่รัฐที่มันเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นอำนาจตรงนี้ที่เป็นอำนาจอธิปไตยเนี่ยมันจะต้องกลับไปอยู่ในมือของประชาชนอันนี้เราจะเรียกมันว่า รัฐประชาชาตินั่นแหละ
อืม
ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเรามีหมด
ทีนี้
ครับ
แต่ของเราเนี่ยปัญหาคือมันไม่สะเด็ดน้ำมัน
อืม
ประเด็นก็คือว่าถ้าวัน
ยังสร้างไม่ได้ที
อ
ชาติเราเปลี่ยนตาม
ืม
องค์พระมหากษัตริย์ไปทุกๆครั้งเนี่ย
ก็ต้องเปลี่ยนวันไปเรื่อยๆใช่ไหม
แล้วฝรั่งเขาจะมองว่าบ้านเราอ่ะเป็นแบบไหน
ถูกต้อง
ถูกไหม
ว่าวันชาติเนี่ยชาติเท่ากับอะไรเออ
วันชาติคุณคืออะไร เนี่ยมันคือคำถามที่ ก็ต้องทำให้อารยประเทศว่าเราอยู่ร่วมกับเขาอ่ะ
อืม
เข้าใจอ่ะมันต้องมีวันเดียวหรือเปล่าวะหรือว่ามันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหรอ
นะ
เออ
ตามยุคสมัยอย่างเงี้ยเหรอวันชาติเปลี่ยนเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แต่มันช่วงชิงกันมานานพี่เรื่องนี้เพราะบ้านเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ประชาชนไม่เคยอยู่ในสมการเท่าไหร่นะ
อืม อืม นะครับเอ๊ะตอนสมัยรับปริญญาที่ธรรมศาสตร์นะไม่รู้ว่าสมัยอาจารย์วิโรจน์กับอาจารย์ไอ้กับพี่ชูวัฒน์เป็นยังไงนะการปฏิญาณตนเนี่ยมันจะมีคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
อืม
ตอนที่ผมปฏิญาณเนี่ยมีคำนี้อยู่ สักประมาณ10 กว่าปีที่แล้วอะ
อืม
แต่ซึ่งสมัยตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องใหม่เว้ยที่ในชีวิตเนี่ยไม่เคยท่องคำขวัญอะไรลักษณะแบบนี้มาเลยอะ
มีจริงๆอันนี้เป็นคำเก่ามากเลยนะ
เออและแต่ว่ามันยังเขายังสงวนอยู่และรัฐธรรมนูญ
มันจะมีคำว่ารัฐธรรมนูญกับประชาชนเนี่ย
ของกองทัพเนี่ยมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และ
มันกลับไปกลับมา
และประชาชน
ประชาชนเพราะนั้นเขาถึงไม่เคารพรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉีกได้ในนามประชาชน
<laughs> ก็ว่าอยู่
อันนี้เคารพรัฐธรรมนูญแบบที่เขียนขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแต่ว่าไม่เคารพประชาชน
เออ เออซึ่งแบบ ซึ่งสมัยตอนที่ผมท่องปริญญานี้ก็มีรัฐธรรมนูญมา10
แม่
กว่าฉบับแล้วนะประเทศไทยอะนะแต่ว่า
ฮะ
ก็ เออก็แปลกดีนะแต่ว่าก็ยังสงสัยอยู่นะที่อาจารย์วิษณุอธิบายอ่ะคือผมแค่ตกใจว่าถ้าใช้คำอธิบายนี้ผมไม่เข้าใจว่าแล้ววันที่หนึ่ง
ใน
ไอ้ข้อที่หนึ่งเนี่ยที่บอกว่าใช้วันชาติในวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองล้มระบอบเดิมไปสู่ระบอบใหม่เราไม่เข้าตรงนี้เนี่ยผม
เข้าสิมันเข้าแล้ว
เออผมรู้สึก
เข้าแล้ว
เพราะอำนาจ
ว่า
เข้าแล้ว
ที่ขณะอำนาจธิปไตยรูปแบบการปกครองอำนาจธิปไตยมันเปลี่ยนหมด
มันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
แต่แค่คงสถานะของ
โครงสร้างประมุขประเทศยังเป็นองค์พระมหากษัตริย์อยู่
ประมุขประเทศยังเป็นอยู่ใช่
เออแค่นั้นเองแต่ไม่เป็นไร
แต่ว่าท่านไม่ต้องทรงปกครองแล้วไง
ฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
ก็ถึงบอกไงว่าเวลาฟัง วิษณุอธิบายเนี่ยอย่าไปเชื่อตามทั้งหมดจับผิดดีๆว่ากำลังซ่อนอะไรอยู่
จ้ะแต่ก็ชี้ช่องแล้วไง
อ่า ครับ
มีมติครม.นี่ท่านผู้ชมน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ทำได้
บอกว่า
มีท่านบอกว่าที่บอกว่าฟังทุกคนมาแล้วเนี่ย มีอยู่3ฝ่ายด้วยกัน
ครับ
Me myself and I <laughs>
<laughs> ดีดีคือถามตัวเองแล้วก็ตัวเองในกระจกด้วย
ขอบคุณนะ มาไกลมากเลยนะ คอมเมนต์นี้มาจากออสเตรเลีย